เออ ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองหล่อกว่าให้ชี้ตัวเอง
อ่ะ
ไปตามไปตามไปตาม เออให้มัน
เออหน้าไงก็น่ารักอะเราอะ
ให้พี่เอาสินเลย
ยิ้มซักซัก
ค่ะ
สวัสดีฮะโอป้าจังฮะเป็นลูกของพ่อนิวและป๊าป๊าเตฮะ
แล้วเพื่อน
และต่อไปจังจะไปแนะนำน้องๆทุกคน ต่อไปไปทางไหนก่อนดีล่ะ
เอาทางไหนเลือกเลยอยากได้ต้องใครก่อน
ไปทางสำรวยก่อนแล้วกัน
อ่ะไปพาไปเจอสำรวจหน่อย
งั้นไปดูสำรวยก่อนนะสวัสดีฮะสำรวย สวัสดีฮะ สวัสดี ฮะ
ขึ้นแล้วค่อยๆขึ้นสำรวยเป็นลูกของใครคะ
เป็นลูกของคุณอาสตังแล้วก็คุณอาวินนี่ฮะใช่ ยังไงแล้วตังฝากน้องสำรวยไว้ด้วยนะโอเค
บ๊ายบาย
ตับ บายบายสำรวย บายบาย
บายบาย
ไปหาโดเมียสวัสดีโดเมีย อ้าวโดเมียสัมภาษณ์เธอ อ่ะอันนี้จะเป็นโดเมียฮะโอเคฮะสวัสดีฮะโดเมีย โอเค อันนี้จะเป็นลูกของคุณอาโพและ คุณอาซันต้าฮะ ใช่
ไหนโชว์สเต็ปแบบเพิร์ธซานต้าให้ดูหน่อยค่ะ
ขอสักสเต็ปหนึ่งฮะ
พี่บอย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 
โอ้ย โอ้เก่งมากเก่งเหมือนพ่อกับป้าเขาเลย
ยอดสุดยอด เพิร์ธซานต้าภูมิใจมากเวอร์
อ้าวโอเคฮะต่อไปมาพบกับพี่น้องๆลูกแฝดกันฮะ
เย
นี่
้
ว้าว คนแรกจะเป็นนีโอน่าฮะ นีโอน่าเป็นลูกของอามานิฮะ และ ความสามารถของนีโอน่าคืออะไร
สามารถคืออะไรนะ
นีโอน่าบอกว่าชอบคุยกับตุ๊กตา
อ๋อ
แล้วก็ชอบสีชมพู ใช่ นีโอน่าเต้นได้ไหม อ้าว ว้าวโอ้เหมือนอามานี่เลย ต่อไปมาอยู่กับสมาย สวัสดีค่ะสมาย โอเค สมายน้องสมายจะเป็นลูกของคุณอาสกายฮะ อ๋อ สกายชอบเต้นไหม งั้นโชว์สเต็ปให้พี่เขาดูหน่อยได้ไหม
work ได้ไหม work
ค่ะวะ
เออ work
แล้วอยู่กับพวกเรา ทั้งห้าคนได้ไหมกับมิ้นต๊อกต๊อก
โอเคค่ะ
อาสำรวยดูในจอหน่อย
สำรวยรู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
รู้จักไหมใครเนี่ยทำท่าดีใจหน่อยเร็ว เอ๊ะ
หล่อไหมหล่อไหม หล่อ
สำรวยหรือป๊าป๊าใครหล่อกัน ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองหล่อกว่าให้คิดตัวเอง
อ่ะ <laughs>
เมื่อกี้เป็นไงถ้าเกิด
ถ่ายแบบถ่ายแบบเออมืออาชีพมืออาชีพ
เออ ถ้าชอบให้กระโดดหนึ่งทีถ้าชอบให้หนึ่งทีหนึ่งที เอ
อ่ะอย่ายังเออ
เย้
เออ
ด้วยพักผ่อนนะ
อ่ะพระสำเลยครับพ่อ ชอบรูปไหมชอบรูปไหม
จ้าสวยทุกรูปเลย
อืม
ทำหน้าไงก็น่ารักอะเราอะ
ไหมรู้จักไหมเออ
รู้จักไหมเห็นปะ เราคิดว่าเรากับคนในคลิปเนี่ยใครหล่อกว่ากัน
เอา ไม่ต้องคิดเลย
ไหนไหน act ตามคนนี้ดิ act ตาม act ตาม
แอคให้เหมือนหน่อยแอคให้เหมือนหน่อยคนนี้
act ตาม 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 เออให้มันให้มันเออ
เออล็อกชาวล็อกชาวล็อกเออ
ถ้าไม่มีกล้อง
สารจาก ผู้ปกครองของทั้งคู่
ไปแกล้งเพื่อนมากกว่า
<laughs>
จริงๆครับ ถ้า ไม่แกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยถ้าแกล้งเพื่อนตัว ก็เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูเขาบอกเดี๋ยวรอดูแล้วเรากับพ่อใครหล่อกัน
ดู เออจบก็แค่นั้นแหละ โอเคมา
วันนี้สนุกมากเลยใช่ไหมทุกคน ใช่ แล้วก็ ทุกคนชอบท่าโพสท่าไหน มากที่สุดเหรอ สำรวยทำท่าโพสหน่อย ว้าว งั้นฟังขอฝากไอจีกับน้องๆทุกคนไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสำรวย โดเมีย พระซัน เมียน่าและสมัยฮะ ยังไงแล้วฝากไอจีไว้ด้วยนะฟังขอฝาก Mint Debut ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ และไว้พบกันใหม่และไว้พบกันใหม่ที่ Mint ตอกแตกกันนะคะบ๊ายบาย